The Queen Mary อ่ะมันเป็นหนังที่เรียกว่าไงอ่ะคือมันมีวิธีการเล่าที่แบบบ้าพลังเว้ยตัวผู้กำกับและทีมงานเขาพยายามที่จะ craft หรือว่าเนรมิตอะไรบางอย่างออกมาเพื่อให้มันเป็นแบบมันเป็นงานศิลปะ
อืม
The Queen Mary มันเป็นหนังที่มีความเป็นงานศิลปะสูงมากอะแต่คือมันคืองานศิลปะที่ทำมาเพื่อความสวยงามอะโชว์เทคนิคแพรวๆอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดแต่สุดท้ายแล้วหนังมันไม่ทำงานกับคนดูเว้ย
อืม
ตอนแรกอะเราอะคิดว่าเราอะเป็นเรากับแคร์เป็นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเราอะก็เลยลองแบบลองไปอ่านรีวิวของเพื่อนๆเลยอันนี้คือใช้คำว่าเพื่อนๆด้วยไม่ใช่เพจรีวิวหนังเพื่อนๆที่แบบว่าชอบดูหนังเหมือนกันหลายๆคนทุกคนก็รู้สึกเหมือนกันหมดเลยว่าแบบโหหนังมันภาพสวยมันมีวิธีการเล่าที่หวือหวาแต่ว่า มันเล่าออกมาแล้วมันไม่สนุกเลยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหนังไม่สนุกซึ่งพอยต์หลักของการดูหนังคือเราต้องการความสนุกปะวะ
ดูแล้วมันรู้สึกแบบว่าคุณจะให้กูเข้าใจว่าอะไรวะเนี่ยตอนดูคือรู้สึกแบบนั้นอยู่ตลอดเลยแบบอะไรวะ
คือมันมี2เส้นเรื่องเว้ยคือมันมีเส้นเรื่อง part อดีตกับ part ปัจจุบัน
อืม
จริงๆอ่ะ part อดีตอ่ะอาจจะมีความน่าสนใจในเชิงของเรื่องราวที่มันเล่ามากกว่า part ปัจจุบันด้วยซ้ำคือ part ปัจจุบันมันโชว์ความเฮี้ยนอ่ะมันโชว์ความเฮี้ยนของการที่มันมีคนตายบนเรือเยอะแยะไปหมดแต่ว่าแบบมันขมวดปมมาด้วยกันไม่รอดอ่ะคือมันพอมันเล่า2เส้นเรื่องไปพร้อมๆกันแบบนี้แล้วมันเลยทำให้เราดูแล้วเราก็แบบไม่
อืม
joy กับอะไรเลยอ่ะซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากๆ
อืม คือรู้สึกว่าหนังมันเหมือนมันตัดแบบผิดจังหวะแล้วมันทำให้แบบเวลามันเฉลยเรื่องราวมันเลยดูไม่มันทำให้ความรู้สึกเรามันแบบเป็นเส้นตรงอะกราฟมันไม่ใช่แบบค่อยๆไต่ไต่ขึ้นไปแล้วก็แบบถึงพีคอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกตอนดูมันเป็นแบบนั้นอะเออแล้วมันก็เลยจะรู้สึกแบบก็เออก็แล้วก็ต่อไปเรื่อย
คือมันหนังมันสร้างกำแพงกับคนดูชัดเจนเกินไปด้วยแหละคือมันด้วยวิธีการเล่าของมันอะที่มันมี cutting นู่นนี่นั่นออกมาพยายามเชื่อมให้มันดูแบบเจ๋งอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยคือหนังเรากำลังนั่งดูมันโดยที่เราไม่ได้พาตัวเองเข้าไปอินกับมันอะ
ๆอืมอืม
มันเลยเหมือนเป็นการดูงานศิลปะงานหนึ่งที่ไม่สื่อ message อะไรออกมาเลยนอกจากคำว่าสวยงามอะไรเงี้ยThe
อืม
Queen Mary มันเป็นอย่างนั้นเว้ยไหนจะแบบ part ที่มันอยากจะขายความเป็นสยองขวัญใช่มันก็ไม่ถึงอ่ะมันไม่ไปไหนเลยสักอย่างนึงไม่รู้สึกอะไรกับมันเลยดูให้มันจบแล้วก็จบไปแต่ประเด็นก็คือหนังแม่งดันยาวแล้วมันยืดเยื้ออีกไงมันเลยทำให้สิ่งที่มันไม่โอเคอยู่แล้วอ่ะมันทรมานคนดูมากกว่าเดิมอีกไง
คือรู้สึกว่ามันเล่าถ้าเรื่อง part ผีอะคือบางเบามากเหมือนกันนะ
ใช่เพราะว่า part ผีมันมีแค่ปัจจุบันไง
เออมันแล้วมันสั้นมากเลยคือมันเหมือนมันแทบไม่ บิวให้กลัวเวลาดูแล้วมันก็เลยดูไม่น่ากลัวคือจริงๆหนังมันจุดหักมุมตอนจบอ่ะก็ดีอยู่แหละแต่ปัญหาของมันคือตลอดทั้งเรื่องตั้งแต่ต้นมาจนก่อนจะจบอ่ะการเล่ามันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าแบบว่ากราฟมันพุ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพอมันไปตอนจบที่แบบจบแบบหักมุมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะรู้สึกแบบว่าเฉยๆมากกว่า
Queen Mary มันมีความเป็นหนังที่ประณีตอ่ะเออคือรู้สึกว่าเขาประณีตในการนำเสนอมากๆแต่ว่าเขาลืมคำนึงถึงสิ่งที่เรียกว่าความสนุกของมันอะความสนุกมันไม่มีอะ
อืม
ในภาพรวมมันเลยทำให้ดูแล้วไม่จอย